โอเคครับผมก็สวัสดีชาว HB TV ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Among Us นะครับผม ก็วันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนๆของผมนะครับ เป็นเพื่อนๆสมัยเรียนแล้วก็เพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเกรียนจะกวนจะมันจะฮาแค่ไหนก็เดี๋ยวเราไปดู
นะทุกคนตอนนี้เราเดินตามไอ้มอนกันนะครับ ก็คือน้องใบหม่อนเพื่อนผมเอง มันชื่อไอ้หม่อนนะครับ แต่ว่าไอ้แป้งมันมาผมเรียกไอ้มอนผมก็ไม่เข้าใจนะ ตอนนี้เราจะมาทำท่าเดินตามมันกันนะครับเกรียนๆโอ้โหเสียงแมวใครร้องไม่รู้นะเมื่อกี้เฮ้ยสีดำสีดำกับสีแดงอยู่ตรงนี้ เราต้องเดินตีเนียนไปด้วยกันคู่ๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นฆาตกรนะครับ แต่ไอ้มอนนี่ค่อนข้างที่จะน่าสงสัยนะครับ ดูกล้องวงจรปิดสักหน่อยเฮ้ยสีเขียวกับสีฟ้าอยู่ใกล้กัน ไม่มีอะไร ไปครับทุกคน เดินต่อไปไอ้มอนมันไปไหนกันไม่รู้นะตอนนี้ อ้าวเราวิ่งมาเจอ
ไอมอนกันอีกแล้วนะครับ เฮ้ย เสียแรงที่ไว้ใจนะครับทุกคน ไว้ใจผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ ชิบหายละ ไม่น่าไปไว้ใจมันเลยอะจริง โอ้โห ไอมอนนี่มันตีเนี่ยนะครับ ดูครับ มันเดินอยู่ข้างศพผม อ่ะ ดูดิ สีม่วงกำลังจะเดินมาเห็นอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
เจอศพที่ไหน
เจอศพครับ
เจอที่ไหน Specific Man เหรอ
ผมเห็นสีม่วงเดินเข้าไปแล้วไม่
ไม่ไม่ใช่หนูหนูเพิ่งมาเจอศพสีขาว
เจอที่ไหน
เอาทำไมเจอศพไม่กดอ่ะ
เนียนด้วยเป็นไงล่ะฆาตกรผมไอ้มอนอย่างเดียวนะครับ quest อยู่แลบใต้ดินพอทำเสร็จปุ๊บผมก็เจอ ผมอยู่ตอนนี้สีม่วงเลยครับสีม่วงมีจะแก้ตัวไหมครับ ก็มีนะ ก็เดินมาเฉยๆก็เดินมาเฉยๆตอนนี้เหรอสีม่วงเหตุผลไม่เข้าหูครับเอาเลย เอ้ยแต่ผมสงสัยอย่างหนึงอะผมสงสัยว่าสีฟ้าอ่อนนะไปครับเพราะเขายืนทำช้างนานมากเลยรู้แล้วคนต่อไปที่ควรจะโหวตคือใคร รู้แล้วว่าคนต่อไปที่ควรโหวตคือใคร เอาละฮะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้แล้วเหมือนสีเขียวจะเป็นนะครับวิ่งตามกูใหญ่เลย ไอตัวประยุทธ์นี่มันวิ่งตามแบบ จ่าเจียวประยุทธ์ โอเค ซับสแกนตรงไหนวะ
เฮ้ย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 
ฮัลโหล
กูว่าและมีคนเสียงล้อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจอที่ไหน
เจออยู่ข้างล่างห้องปุ่มแดงครับไอ้ตุ่มแดงๆอะที่เขากดอะ
อ๋อแอดใกล้ๆกับ
ออฟฟิศ
แอดมินปะ
ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร
ใครเออ
ไอ้
ไม่ไอที่เอออะไม่รู้ว่า quest ยังไง
อ้าวเหรอ
หนูเออเอง
แต่มึงเป็นคนตายเวลาเล่นนะปิดไมค์ดิเฮ้ย
ใครล็อกห้องอะใครล็อกห้อง
คนเล่นในโทรศัพท์ คนเล่นในโทรศัพท์
มันลงมาล็อกห้องอะไรครับ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ผมอยู่ในห้อง
ล็อกห้องออกไม่ได้
กูสงสัยคนหนึ่งละไอ้เขียวเข้มอ่ะกระเจียวประยุทธ์อ่ะแม่งวิ่งตามกูโคตรนานอ่ะแล้วกูก็เลี้ยว
ฮะ
ขนาดกูเลี้ยวสับขาหลอกตอนแรกอ่ะยังตามกูอ่ะแล้วจนกูล็อกหลบเข้าลอดห้องไปตรงกลางอ่ะมันก็ไม่ตามกูละ
ไม่ตรงลงมาจากนี่เหรอ
ไอ้ตรงลงมาจากไอ้ตรงยานข้างบนอ่ะไอ้ยานจุดเกิดอ่ะ
ก็เลยฆ่าซะเลย
ก็เลยฮะ
อะไรก็เลย
ลงจากยานจุดเกิดก็ใช่ไงผมก็ตามคุณเฉยๆไม่ได้ทำอะไรท่าหน่อย
สีเขียวกระเจียวประยุทธ์อ่ะนะใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่สีอะไรสีอะไรสีส้มหรือสีฟ้า
สีขาวครับ
โบยผมเมื่อกี้สีขาว
ใช่ครับ
ก็ใช่
และแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่เจอฆาตกรนะครับผมเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆแล้วล่ะอันดับแรกนะครับเราต้องไปเปิดไฟก่อนแล้วมีคนล็อกประตูครับจังหวะนี้ไม่รู้จะโดนฆ่าหรือเปล่าตอนเปิดประตู ฆาตกรนี่ช่างเนียนซะเหลือเกินนะครับผมว่าน่าจะเป็นกระเจียวประยุทธ์นะครับ เปิดไฟก่อนนะครับโอเคเปิดไฟที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้มีคนตามเรามาเอ้าพนักงานแมคโดนัลด์มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยดูดิมันอาจจะเป็นอีกรอบหนึงก็ได้ครับเราลองเนียนไปตามไปดูมันจะซื้อใจเราหรือเปล่าครับ quest เราอยู่ตรงนี้พอดีครับโหลดไฟล์ก่อน ตอนนี้เชื่อใจใครไม่ได้เลยครับ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวทุกคนนะครับเพราะ skill กัน เราไม่อยากพูดหยาบนะ skill กันเยอะกันทุกคนเลยนะ
โอ้สุดยอดเลยจริงๆ กูบอกมึงแล้ว ไม่ฆ่ากูด้วย
ผมว่า
แล้วเหรอสีแดงอีกแล้วบอสีแดงอีกแล้วบอ
สีแดง
ก็ได้เวลาเขา ได้บอกวิธีเขาก็ได้
สีฟ้าอัตราการเป็นฆาตกรสูงมากครับตอนนี้ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับผม quest นี้ทำไงวะเนี่ย อ๋ออัดแก๊สเหรอหรืออะไร อัดแก๊สเสร็จแล้วทำไงต่อวะ อัดแก๊สได้เรื่อยๆวะ
อ๋อเรียบร้อยอัดแก๊ส2 เม็ด ทำไมกูต้องเป็นคนเจอศพตลอดวะไม่
เจอที่ไหนอะ
เธออยู่ไหน
โอ้3 คิวเลยเหรอ
โอ้
โอ้โหใครวะ
ผมว่าสีแดงเป็นอีกครับเพราะผมเห็นสีแดงเดินกับสีฟ้าเมื่อแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
แต่มึงขำมึงขำ
โบยไม่ได้โบยไม่ได้เดี๋ยว ถ้าเกิดโบยตอนเนี้ยมันโหวตไปคนนึงอ่ะ impostor ชนะเลยนะเพราะ impostor ยังเหลือสองคนอยู่
เข้าข้างกันแสดงว่าเป็นคู่กันอีกหรือเปล่า
มึงบ้าหรือเปล่าใครจะไปเป็น impostor ติดกันขนาดนั้น
ไม่จริงอ่ะกูก็เคยเป็นห้าตาติดอ่ะจริงมอน
อาสาบานตานี่กูไม่ได้เป็นไอ้สัส
สาบานไม่ได้ช่วยอะไร
สามนิ้วจงเจริญ self report หรือเปล่าสามนิ้วโดนัทสามถุง self report หรือเปล่าว่าสีแดงเนี้ยโอ้คุณว่า report เองหรือเปล่าผมว่ากระเจียวประยุทธ์กับใบหมอนนี่เป็นคู่กันแล้วล่ะอีกรอบนึงอะไม่จริงไม่จริงเฮ้ยคุณกล่าวหาผมอย่างนี้ได้ไงอะเอาโหวตกูเลยตอนที่แล้วตอน
กูเรียกเขามาโหวตกูแท้ๆชิบหาย
วิตายชนะอีกแล้ว
กูบอกแล้วไอ้พวกโง่กูสงสัยมันอยู่กดมาละ sorry sorry
โอเคงั้นทุกคนหนูไปก่อนได้ไหม
ครับสวัสดีมากครับผม กูฆ่าแม่งหมดทุกตัวเลยสัส
เอาชิบหาย
กูไม่เคยเห็นมันตายนึกว่าหลุดสงสัยผมอีกแล้วเหรออะไรวะเนี่ยคุณอย่าเพิ่งสรุปสิโหวตใครครับทำไมสีดำโหวตสีน้ำเงินอะผมสงสัยอ่ะอ๋อผมสงสัยสีน้ำเงินคืออะไรเหรอสงสัย ได้ยินคำว่าฆาตกรซุ่มเงียบไหม มันเงียบหลายรอบแล้วสีน้ำเงินมันทำแบบนี้หลายรอบ พี่มันตายหน้าห้องไฟฟ้าเลยทุกคนอยู่กับใครครับสีดำอยู่กับใครผมอยู่คนเดียวล่าสุดที่ผมอยู่ผมไปทำ quest แลบใต้ดินมาอ้าวผมอยู่ใต้ดินเนี่ยตอนเนี้ยผมเดินมาอยู่ใต้ดินเนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นผมสวนกับสีน้ำเงินสีน้ำเงินเดินไปข้างล่างนะผมขึ้นมาข้างบนผมอยู่ห้องใต้ดินแต่ผมไม่เจอสีดำเลย เดินออกมาจากออฟฟิศอะ ไอ้ตรงห้องประชุมครับนั่นแหละสีน้ำเงินมีอะไรแก้ตัวไหมครับสีน้ำเงินมีอะไรจะแก้ตัวไหมเพราะว่าตอนแรกสีน้ำตาลอยู่กับสีน้ำเงินอยู่ไอ้ห้องที่ว่ามันเป็นอะไรนะมันจะมีห้องสองห้องติดกันอะไอ้ตรงระหว่างออก
จากไอ้ที่เขาโหวตกันสีแดงๆอ่ะ
อ๋อไอ้ communication กับห้องอาวุธป่ะ
อ่ะที่แรกอะอยู่ด้วยกันกับสีน้ำตาล
อ๋ออยู่ห้องข้างบนครับ อยู่ห้องข้างบนผสมยาอยู่ครับ ไม่เจอใครเลยครับตอนเดิน
ชัวร์ป่ะครับ
ชัวร์ครับผม
ชัวร์ครับ
ถ้าไม่ชัวร์ก็กดเลยครับ ลองดู
ผมก็ว่าชัวร์ครับ ตัดฟอร์โหวตตัวเองอีกว่า
ชนะแล้ว ชนะแล้ว หมายถึง impostor ชนะแล้ว
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นนะ
แมงโกเชี
อย่าบอกละ อย่าบอกละ
โอเคนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ HBTV ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ